ตอนนกแสนสวย
La la dee da la la dee da. Secret things, secret things, secret things to find. I know where.
สวัสดีทุกๆคนนะครับ ผมชื่อยาตะ วันนี้นกก็ไปพบผู้ชายคนหนึ่งที่รักนกมากๆเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มีนกเยอะจังเลย
ใช่แล้วครับ โดยเฉพาะเป็ด
จริงเหรอคะ
คุณเห็นเป็ดคอขาวไหมครับ
อ๋อตรงนู้นใช่ไหมคะ เห็นแล้วค่ะ
และตัวที่หางชี้ยาวนั่นล่ะ
เห็นแล้วค่ะ
นั่นแหละครับเป็ดหางแหลม
เป็ดหางแหลมเหรอคะ
ใช่แล้วครับ
อ๋อ โอ้โหย ดูมันเล่นน้ำสิคะนั่นน่ะ
มันกำลังอาบน้ำกันนะครับ
<laughs> อ๋อทำไมล่ะคะ
มันชอบเอาน้ำรดตัวทำตัวให้สะอาด
จริงเหรอคะ
เหมือนคนเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอ้ดูนั่นสิครับ เห็นนกตัวเล็กบนกิ่งไม้นั่นไหม นั่นละนกประหลอดละ
นกประหลอดเหรอคะ
ถูกแล้วครับ ถ้าเราโปรยเศษขนมปังมันอาจจะบินมากินก็ได้นะครับ
จะมาเหรอคะน่ะ
ลองดูสิครับ
ค่ะ
คุณถือนี่ไว้นะครับ แล้วไปที่นั่นกัน
ค่ะ
ไปเลยครับ
เอาเลย
เห็นไหม
เฮ้ยมันมาจริงๆด้วย
ยอดไว้แล้วครับ
ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะเนี่ย
<laughs> น่ารักนะครับ
ดูสิคะมันเก่งจังเลย เก่งมากเลยค่ะ <laughs> นี่แม่ลูกกำลังดูฮะอะไรช่วย
ฉันกำลังดูนกกระจอกมันบินลงมาในสวนนะเห็นไหม
เหรอ อ๋อนกกระจอกเหรอ
เบาๆหน่อยสิ
เบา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  ตกลงอยู่ไหนอะ
นั่นน่ะมันกำลังหาอาหารกินอยู่
ใช่ จริงของเธอซะด้วย ท่าทางมันคงหิวน่าดูเลย
เฮ้ย ยะตะเธอมีข้าวโพดคั่วนี่ทำไมไม่เอาให้มันกินน่ะ
ฮะ เฮ้ย ข้าวโพดคั่วฉันจะกินเองไม่มีทางอะ
ทำไมอะให้แค่นิดเดียวเองนะ
ไม่มีทางมาโท
อย่าขี้เหนียวไปนักเลยนะ
เฮ้ยไม่เอาโอ้ย
นี่ไง
เฮ้ย โอ้ย
ใจแคบ โอ้มันบินไปแล้วอ่ะ
มันบินหนีไปเพราะเธอทำเสียงดังตั้งหากเล่าโถ่เฮ้ยกลับมาหน่อยนกน้อยฉันมีข้าวโพดให้กิน
ใจดีจังเลยยะตา
เฮ้ยเดี๋ยวหยุดก่อนฉันล้อเล่นเอาคืนมาเอาคืนมา
เปลี่ยนใจช้าแล้ว
อ๋อเธอจะให้มัน
เจ้านกกระจอกน้อยจ๋า
โถ่
แล้วมีข้าวโพดคั่วกลับมานี่นะเจ้านกน้อยเจ้านกน้อย
ย ปะโถ แม่รู้
จะอยู่นั่นเอง
แม่รู้เฮ้ย เฮ้ย
ดูสิมี3ตัว
นี่ตรงโน้นยังมีอีกเยอะเลยล่ะดู
สงสัยจังมันกำลังหาอะไรกันน่ะ
ที่
ดูสิ
นั่นน่ะสินะ
นกกระจอกกระโดดบังบัง
นี่บังบังเหรอ บังบัง นั่นนกพิราบ
ยะตะนกพิราบคลิปคลิป
อ๋อ นกกระจอกก็บังบังใช่ไหม
และนกพิราบก็คลิปคลิป
บัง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 
คลิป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 
บัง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 
คลิปคลิปคลิป
นี่เธอว่าพวกมันกำลังทำอะไรกันอยู่อะ
แม่มาคงกำลังให้อาหารลูกมันอยู่อะ
มีนกกระจอกเต็มไปหมดเลยดูสิ
ใช่ใช่ดูมันสิ โอ้โห
โอ้ยสวยจัง ดูนั่นสิเมรุโน่น
อะไรอะ
ตัวที่อยู่บนนั้นดูไม่เหมือนนกกระจอกเลยอะ
ไม่นะตัวโตกว่านกกระจอกอะ
งั้นเหรอ เข้าไปดูใกล้ๆดีกว่านะ
ได้แต่ว่าต้องเงียบๆนะ
ได้เงียบเงียบเงียบ
ดี เงียบเงียบเงียบ
เงียบ
เงียบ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 
เงียบ เงียบ อ้าวเฮ้ย
นะ แย่จังเลยมันบินไปแล้วยะตา
เฮ้ยโอ้ยเมรุยะตาเอ้ย
ฮะ น
<laughs> นกว่าไงจ๊ะทำไมอะไปดูนกกันดีกว่าเอาไหมล่ะ
ก
ดูนกเหรอฮะ
ดูนกเหรอ
หมายความว่าไงอะ ดูนกก็หมายถึงการดูนกมากมายหลายหลายชนิดยังไงล่ะอ้าวก็ฉันกับเมรุกำลังทำอยู่ขณะนี้พอดี
ใช่
เธอว่าอย่างนั้นเหรอ
ใช่แต่พอเราเข้าใกล้มันก็บินหนีทุกทีเลยอะนก
รู้ไหมจ๊ะว่าทำไมเพราะพวกมันสายตาดีเยี่ยมที่สุดรู้หรือเปล่าล่ะ แล้วมันยังมองเห็นสีอย่างนี้ได้ง่ายซะด้วยนะ นี่คือสาเหตุว่าทำไม จึงต้อง พรางตัวเราไม่ให้มันเห็นไงเล่า
แล้วฉันจะเป็นยังไงบ้างอะฮะเนี่ย
เข้าท่าแฮะสนุกดีนะใช่แล้วหมุนตัวเข้า
สนุก
ต้องใช้นี่ด้วยจ้ะ
ดีจังเลยอะไรอะ
กล้องส่องทางไกลจะได้มองเห็นชัดขึ้นยังไงล่ะรู้มา
จริงด้วย
และนี่จ้ะ คู่มือดูนก เมื่อเจอนกที่ไม่รู้จักก็ค้นจากคู่มือได้เลยโอ้โหยอดเลยนะ
หา นะเธอที่รู้เรื่องนกดีจังเลยนะเก่งจัง
ทำได้ยังไงอ่ะ ก็เพราะวันนี้ฉันพบผู้ชายคนหนึ่งก็ถ่ายรูปนกอยู่ที่สระในสวนโน้นน่ะรู้หรือเปล่าอย่างนั้นเหรอจริงๆแล้วคนนี้แหละที่บอกฉันเรื่องพวกนี้ทั้งหมดอย่างนี้นี่เองอ่ะ
อ๋อ
เอาละจ้ะเราไปดูนกกันดีกว่าไปเลย
ไปเล ย เอ๊ะนั่นนกที่เราเห็นมาก่อนนี่
นั่นเขาเรียกว่านกประหลอด
นกประหลอดเหรอ
อ๋อ ดูสิจ๊ะนั่นนกเอี้ยงนะฉันจะเอาข้าวโพดคั่วให้มันกินนะลงมาแล้ว
มาลงมาลงมาลงมา
ลงมาแล้วจ้ะลงมาลงมาแล้ว ดูสิจะลงไหม
โอ้นกอะไรอะสวยจังเลย
เขาเรียกว่านกขุนแผน
นกขุนแผนเหรอ
ใช่แล้วจ้ะ
ฮะ
<laughs> นั่นดูนกประหลอดจะเห็นไหม
มันกินแล้ว
มันกลืนแล้วด้วย <laughs> กำลังกินอีกเม็ดหนึ่งด้วยจ้ะ โอ้ย ดูเหมือนกับว่า มันจะกลืนข้าวโพดไม่ได้นะนั่นน่ะ
ข้าวโพดใหญ่กว่าปากของมันซะอีก
มันกำลังพยายามใช้จะงอยปากขบให้แตกอยู่จ้ะ
จริงเหรอ
ก็เห็นไหมล่ะ นั่นไงนั่นไง
โอ้
<laughs>
โอ้
เห็นไหมมันกลืนแล้วจ้ะสำเร็จแล้ว
ยอดเลย
นี่ นกดูนกตัวนั้นสิเธอว่ามันเป็นนกอะไรกันแน่ฮะ เดี๋ยวจะคิดก่อน อ๋อใช่แล้วนกกระจิบ
นกกระจิบ
<laughs> เห็นไหมจ๊ะมันกำลังเล่นน้ำอยู่ เอ๊ะ แล้วนั่นอะไรอ่ะ
คล้ายๆรังนกนะ
ฉันว่ามันน่าจะมีลูกนกด้วยนะนั่นน่ะจริงเหรอฮะ
อยากเข้าไปดูใกล้ๆจังเลย
ถ้าอย่างนั้นเรามาเปิดประตูเต่าทองดูกันดีกว่าเอาไหมล่ะยอดเลย
ยอดเล ย
พร้อมหรือยังจ๊ะ ก๊อกก๊อกมีใครอยู่บ้าง
มีใครอยู่
นกตัวนั้นชื่อนกกระจิบหางยาวจ้ะ ลูกๆมาอยู่ในรังด้วยฮะ
ใช่
พ่อแม่ของมันเอาอาหารมาป้อนลูกมันที่รังไงล่ะเห็นไหม <laughs> น่ารักจังเลย
อ้าปากสักกว้างเลย ออกมาตัวนึงแล้ว
ใช่ขนมันฟูจังเลยนะ
ใช่ ดูสิ ออกมากันหมดเลย
โอ้โห มีลูกนกในรังเยอะจังเลย
Little baby birds love singing so much. They sing to their moms when it's time to have lunch. Peep, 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 peep. Cheep, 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 cheep. Peep, baby, peep. Ba-da-dum, ba-da-dum, ba-da-dum.
แล้วเราก็เอานกมาเลี้ยงด้วย เป็นนกจาบปีกอ่อนที่ชอบสังคม สองคนจ้าพวกนกเป็นไงบ้างฮะ สบายดีฮะ
พวกแบบสบายดี
โอ้ยน้ำทำไมสกปรกจังเลยอะ
อะไรกันนะ
เธอดูแลมันดีหรือเปล่าเนี่ย
ยัตตา
คือ ฉันเธอต้องดูแลมันให้ดีรู้ไหมจ๊ะ ตกลงฮะ
ฉันเสียใจค่ะ
นี่ฉันว่ามันชอบผักกาดนะน่ะ
ดีใจจังเลย
เด็กๆค่ะ มีนกอะไรอยู่ใกล้บ้านบ้างไหม แล้วที่โรงเรียนแล้วคะเลี้ยงนกเอาไว้หรือเปล่าอะฮะ อยากรู้จังว่ามันเป็นยังไง แต่อย่าลืมให้อาหารมันเยอะๆนะคะ แล้วขอให้สนุกกับนกด้วยล่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ก๊อกก๊อกมีใครอยู่บ้างสวัสดีค่ะ
ก๊อกก๊อกมีใครอยู่บ้างสวัสดีค่ะ